นี่เลยตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อเล่มนี้เลย
ใช่ Remnant เคโมโนฮิโตะโอเมก้าเวิร์สค่ะ
ขอขออนุญาตนะฮะ อันนี้มีแปลไทยนะครับ ชื่อภาษาไทย อุ้ยคำนี้จริงเลยเหรอขอโทษอ่านออกอากาศได้เหรอ
ไหน ไหนไหนไหนดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โอ เอส
ไป
เฮ้ยเขาเล่นด้วยอ่ะ น้องเขาเล่นด้วยอ่ะ
เออควิดควิดควิดเด
เออ นะก็มาเจอกันอีกครั้งครับกับ โอ เอส ฟายDay นะครับ แน่นอนนะครับอยู่กับสองคนนี้ ผมอยากรู้เรื่องหนึ่งการ์ตูนวาย
อ๋อนี่เราจะมาคุยกันเรื่องการ์ตูนวาย
ใช่ก็แน่นอนถ้าพูดถึงการ์ตูนวายก็ต้องคุยกับสแปมกับพี่มายเลยนะฮะ
อ่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยเมื่อพูดถึงคำว่าวายยาโอยอะไรยูริอะไรเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ มันเฉพาะกลุ่มหรือเปล่า
เออมันจะแบบอย่างเงี้ยเราจะดูได้หรอ
อืม
อืมอืมอืม
หรืออ่านได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันจะมีทั้งนิยายมังงะแล้วก็อนิเมะเลย วันนี้นะครับผมสแปมจะมาแนะนำเรื่องไหนน่าสนใจอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วมายก็จะมาขยายความเพิ่มว่าแบบไอ้เรื่องพวกเนี้ยจริงๆมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
คือจะบอกว่าคือจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดพูดถึงการ์ตูนวายอ่ะต้องยกให้สแปมเพราะว่ามายกับสแปมเหมือนจะคุยกันหลังกล้องตลอดว่าเออสนใจเรื่องอะไรบ้างแล้วเรามารู้อย่างว่าต่อให้เราเป็นสายวายเหมือนกันอ่ะเราเป็นสาว
หรอ
เออก็คนละแนวกันอีก
วายเหมือนกัน แต่เราคนละสาย
ใช่
ยังไงอ่ะมันมีหลายสายอีกเหรอ
เออ
ไม่เหมือนเป็นแบบพลังเวทเลยอะ
เออเป็นหลาย
เออ
tier หลายโล
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาไอ้นี่พวกนี้กันนะครับ จะได้รู้อะไรเพิ่มเติมด้วย
เออ
คือต้องบอกว่าหลาย ๆ เรื่องผมดูนั่นแหละ ผมรู้ว่ามันมีความวาย
เออ
แต่ผมดูผมก็ดูได้นะก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบบางเรื่องมันไม่ได้ยัดเยียด
เออเออเออ
จริงๆการ์ตูนเนี่ยมันจะมีทั้งการ์ตูนปกติที่เป็นแบบการ์ตูนทั่วไปเลยแล้ว
ครับ
อ่า
เราไปจิ้นกันเอง
อ่
อ่าใช่
กับการ์ตูนที่แยกออกมาเลยว่าเป็น
า
บี แอล อันนั้นก็คือจะเป็นเฉพาะกลุ่มไปเลยค่ะ
บีแอล คือ Boy Love
คืออันนั้นคือสร้างมาสำหรับไม่ต้องจิ้นเลยเขาประทานมาให้เลย
คือเนื้อเรื่องคุณไม่ต้องไปลุ้นเลยว่ากันเถอะ
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็รักกันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางคู่ที่แบบเอ๊ะยังไงจะมียกตัวอย่างบางคู่ให้ฟังละกัน
กัน
โอเคนะครับ
เออ
เรื่องแรกครับสแปมอยากจะแนะนำพี่ๆวันนี้
เรื่องเดี๋ยวแปมจะขอแนะนำเป็นแบบสายเพื่อนไม่จริงก่อนก็คือจะเป็นอารมณ์
อ่า
ขออีกทีดิ
แบบ เพื่อนไม่จริงศัตรูไม่จริง
อ่า โพลีแคทโพลีแคท
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือเปิดเรื่องมาอาจจะเป็นเพื่อนกัน
ใช่หรือว่าแบบเป็นอยู่ในทีมเดียวกันเป็นศัตรูกันอะไรอย่าง
อ๋
<laughs>
นี้
อ
แต่ทำไมเขาดูมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เราเข้าไม่ถึง
ค่ะ เขาดูเป็นมิตรภาพที่อืม
ทำไมมิตรภาพแค่มึงสองคนวะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ขอผมยกตัวอย่างได้ไหมอ่ะอย่างไอ้ปรมาจารย์ลัทธิมารเงี้ยอันนี้นับปะ
อ่าใช่ ปรมาจารย์ลัทธิมารจริงๆตัวนิยายเนี่ยเขาน่าจะเป็น boy love เลยนะคะ
ใช่เพราะเขามีการ
อ๋อ อ่าอ่าเข้าใจเล่มห้าผมรู้ แต่ผมดูในซีรีส์ไงซีรีส์มันเลี่ยง
ปรมาจารย์ลัทธิมารนี่ต้องบอกก่อนว่าตัวซีรีส์เนี่ยแยกออกมาจากนิยายนะคะเพราะว่าเขาปรับเนื้อหาเพื่อที่จะทำให้ฉายได้
ใช่ใช่
เพราะว่าประเทศจีนเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้
ใช
ใช่ใช่เออเลยอยากจะถามว่าแบบเอ้ยอันนั้นเขานับป่ะว่าอยู่ใน
่
category นี้
ใช่อยู่ในแบบเพื่อนไม่จริง
อันนี้ก็ซีรีส์ถูกป่ะในระดับของซีรีส์
ใช่ครับซีรีส์
เป็นเพื่อนไม่จริงอันนี้เป็นเพื่อนไม่
อ๋
เออเป็นเพื่อนจิ้นเพื่อน
จริง
อ
จิ้นคือสแปมจะเป็นสายการ์ตูนปะ
สายการ์ตูนแล้วก็สายนิยายค่ะแต่ว่าไม่ใช่สายซีรีส์กับเอ่ออนิเมะเท่าไหร่
อ๋อ
ของไมค์จะเป็นสายนิยายกับสายซีรีส์การ์ตูนเนี่ยจะน้อยมากแต่ว่ามี
ครับ คือถ้าเป็นมังงะนี่คือสแปมนี่จัดหนักเลย
เออแต่ถ้าเกิดเป็นซีรีส์จะมาในฝ่ายของฝั่งซีรีส์มากกว่า
เต็มตู้นี่บอกก่อนเลยคนนี้
อ๋อมังงะเต็มตู้เลย
โดจิน
<laughs> แมม
ปฏิเสธหน่อยก็ได้
แม ม
เรื่องแรกนะคะก็จะเป็น
ครับ
ศูนย์เจ็ด Ghost ค่ะ Seven Ghost
อ๋อ
อ่าเกี่ยวกับผีเหรอ
ไม่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับสัตว์ใช่
สายลับ
ไม่ ไม่ใช่
<laughs> เจมส์บอนด์เจมส์เจมส์
นั่นคือศูนย์เจ็ดหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
บอนด์
แล้วหนูก็ใช่ด้วยนะ
ไม่รู้
เป็นเกี่ยวกับสงครามศาสนาค่ะใช่
อุ้ย set up โลกมันคือแบบสงครามครูเสดอะไร
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นแบบเฉพาะ เฉพาะสำหรับในเรื่องนี้ ศูนย์เจ็ด
อ๋อ
Ghost Seven Ghost ก็คือจะเป็น Ghost ทั้งเจ็ดคนที่คอยดูแลปกป้องอะไร
เป็นหน่วยพิเศษอะไรอย่างงี้ป่ะ
คล้ายๆค่ะ
อ่าแต่ว่าศาสนาในเรื่องคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความเป็นจริง
ไม่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เป็นศาสนาสมมุติเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนเซตเรื่อง
อ๋
อืม
ขึ้นมาก็จะเป็น
อ
อ่า มังงะที่ค่อนข้างเก่านะคะ แล้วก็ตีพิมพ์เป็นของบงกชค่ะ
ครับ อ่าอุ้ยสำนักพิมพ์นี้เยอะ
อ๋อแปลไทยด้วย
ใช่ มีแปลไทยด้วย อันนี้ก็จะเป็นแนวเพื่อนไม่จริงอีกนั่นแหละค่ะก็
ก็คือเหมือนเขาอยู่ในหน่วยเดียวกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตัวน้องพระเอกน้องเทโตะเนี่ยอยู่ในหน่วยทหาร มีเพื่อนรักคนหนึ่งที่แบบสัญญากันเลยว่าแบบเราจะตายไปด้วยกันแล้วในที่สุดเนี่ยน้องเทโตะเนี่ยก็ไปรับรู้ความจริงบางอย่างมาทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องหนีออกจากการเป็นทหารตรงนี้
ครับ ครับ อ๋อเบื้องลึกเบื้องหลังอะไร
อ๋อ
ใช่แล้วก็เลยใช่
ไม่รู้อุ้ยนี่เข้มข้นนะเนี่ย
เป็นแบบว่าเออลูกชายตระกูลฮัว
เป็น
<laughs> ฮัวเทโตะ
จริงๆมันจะมีความเป็นแบบการต่อสู้อะไรอย่างนี้กันด้วย มีพลังวิเศษเข้ามาเกี่ยวข้อง แปมเลยคิดว่าเป็นการ์ตูนที่สายจิ้นที่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายหรืออย่างพี่โมอ่านเนี่ยจะรู้สึกว่า enjoy
ก็คือ
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสแบบว่าไม่ได้แบบเอ๊ะเราไม่ได้มีจินตนาการเข้าถึงขนาดนั้น
อ่า
ใช่
เราก็ยังสามารถมองเขาเป็นการ์ตูนต่อสู้
ปก ใช่เป็นการ์ตูน
ครับ
เรื่องหนึ่งได้อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นอารมณ์นั้น
เออเพราะว่าในผมฟังเรื่องของ set up ในโลกนี้เอาจริงแอบเครียดนะ
มา
เป็นการ์ตูนเครียดเลยค่ะ
เออ
เขาเน้นดราม่าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีการแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรอย่างงี้กัน
ผมว่ามันต้องออกแนวมีการมงการเมืองเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันบ้างแหละเออนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่อยากเอามาแนะนำ
อืม
ลายเส้นเป็นไง
อุ๊ยลายเส้นน่ารัก คือจริงๆลายเส้นจะเป็นความเทพ
อ๋อ
แปลว่าเรื่องนี้อยู่ในความเท่มากกว่า
อืม
แต่ว่าเขาจะวาดน้องเทโตะมาเป็นแบบตัวเล็กๆค่อนข้างน่ารักอะไร
โชตะเหรอ feel โชตะปะ
ก็ตัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าตัวที่เป็น
ตัวแค่นี้ตัวแค่นี้
ใช่ คือพวก
ตุ๊กตุ่นหรืออะไรเห็บหมาแล้วเออ
<laughs>
ไม่เพราะผู้ปกครองเขาจะแบบตัวประมาณนี้แล้วน้องเขาตัวเท่านี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่า อย่างไปเป็นพวกชอบเขาเนี่ยเป็นสายชอบ size difference อะไรเงี้ย
รู้รู้รู้ร
แลู้วแล้วในในเรื่องนี้ก็คือเขาเขาเขาจิ้นกับใคร
้ รู้
เขาจะจิ้นกับชื่อน้องฟราว เป็นหนึ่งใน Seven Ghost
อ๋อแต่ตำแหน่งเขาคือบิชอป
ที่จะเป็นคนคอยดูแลเด็กเวรคนนี้นะคะเพราะน้องเนี่ยเหมือนน้องเป็นตัวเดินเรื่องทำให้ทุกอย่างแบบเวลาไปที่ไหนที่นั่นก็จะแบบเกิดเรื่องขึ้นอะไรอย่าง
ครับ อ
อ๋
เงี้ยนะคะใช
ืม
อ่
Seven Ghosts ก็มีสำนักพิมพ์ไทยเอาเข้ามาพิมพ์เรื่องนี้มีทำเป็นอนิเมะปะ
ค่ะ มีค่ะ
โอ้มีด้วยเออยังไงก็ลองไปหาอ่านหาดูกันเอาอันนี้คือผู้ชายอย่างพี่คืออ่านได้เลย
ใช่ อ่านได้สบาย
ไม่เขาไม่ได้แบบบอกมาเลยว่าเป็น บี แอล
ใช่ค่ะ
อืมคืออันเนี้ยจะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้วงการเพื่อนไม่จริงเนี่ยมันผูกพันกับเรามามานานมากๆเลยนะ
อ๋อ ใช่เยอะนะถ้าไล่ดูจริงๆอ่ะเยอะนะ
มันจะผูกพันกับพวกเราหลายเรื่องมากแบบอย่างเช่นตอนเด็กเนี้ยเหมือนอ่ะที่เคยพูดพูดไปหลายๆครั้งอย่างเช่นแบบซากุระ
อ่าใช่
มือปราบแมทาโร่มันก็จะมีอ่าพี่โทยะกับคุณยูกิโตะที่แบบเอ๊ะ
เออ
ใช่
เป็นมาเป็นเพื่อนกันแล้วดูแบบ
ใช่
ผมดูอ่ะผมไม่รู้เลย
ใช่ถ้าเราไม่ได้แบบโฟกัสจริงๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนกันหนึ่งคนแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบเอ๊ะโลกมึงมีแค่มึงสองคนมั้งมัน
อ่า
ไม่คือ
โรงเรียนมึงมีแค่มึงสองคนมั้ง
คือสายเราอะสายเราจะรู้สึกว่าเนี่ยเพื่อนไม่จริงแต่แบบคนที่มองมุมนอกเขาก็เพื่อนอะก็ไปที่เรื่องต่อไปกันเลยนะคะกับเรื่อง
ครับ ครับ
ฮักเคนเดนโทโฮฮักเคนอิบุนนะคะ เป็นของอาจารย์อาเบะมิยุกิค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่เครียดอีกแล้ว เพราะก็จะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกเหมือนกันนะคะ
มันมันเกี่ยวกับอะไรครับ set up โลกเขา
แต่ อันนี้จะมีความเกี่ยวกับปีศาจด้วยปามคิดว่าน่าจะรู้จักชื่อกันนะคะมุราซาเมะอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อปีศาจมุราซาเมะ
จะเป็นปีศาจอีกา
คือเขาจะเอาอ้างอิงจากปีศาจที่มี
อืม
ที่มีใช่ค่ะ
ประวัติศาสตร์จริงๆการตำนานจริง
ตำนานตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่น
แต่จริงๆขอบอกก่อนอันนี้สำหรับนักวาดคนนี้นะคะอาจารย์อาเบะมิยุกิเนี่ยจริงๆเขาค่อนข้างจะดังในฝั่งการ์ตูน บี แอล ด้วย Super Lover ก็มีเพิ่งทำอนิเมะด้วยนะก็เป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ดังมากๆสำหรับสาย
ครับ
บี แอล
ๆอืม
แต่กับเรื่องนี้เรื่องเริ่มเรียกว่าอีบุญ
แต่เรื่องนี้
มันมันยาวมันยาว
เขาเรียกชื่อย่อๆว่าฮักเคนเดนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดในหมู่บ้านแล้วมีผู้รอดชีวิตออกมาสามคนก็คือจะเป็นน้องชิโนะคนแรกนะคะแล้วก็โซสึเกะแล้วก็เป็นผู้หญิงชื่อฮามาจิ
ครับ ครับ
<laughs> อืม
เป็นสามคนที่รอดออกมาน้องชิโนะเนี่ยก็จะมีมุราซาเมะฝังอยู่ที่แขน
มุราซาเมะก็คือ
อ๋อมีปีศาจ
เป็นปีศาจอีกาค่ะ
เหมือนฟีลว่าสิงร่างอยู่
ใช่คือถ้าเกิดว่าขาดมุราซาเมะไปคือน้องม่องไปแล้วส่วนโซสึเกะเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
เกลียดสายตามากเลย
ครับเพื่อนแหละเพื่อนเพื่อน
น้องโซสึเกะเนี่ยวิญญาณด้านหลังเขาจะโดนผ่าครึ่งคือเขามีวิญญาณครึ่งเดียวเอาไปบวกกับหมาทำให้เขามีชีวิตอยู่
เอ๊ะ อ่า
หมานี่คือเป็นปีศาจหมาแบบแบบ
เป็นหมาที่เขาเลี้ยง
อารมณ์เหมือนแบ่งวิญญาณตัวเองไว้กับหมา
ใช่ทำให้เป็นหมาที่แบบเป็นปีศาจด้วย
คือปีศาจหมาเจ็บฉันเจ็บอย่างเงี้ยเหรอ
เขาอยู่ในร่างเดียวกัน
เหมือน werewolf กลายร่างอ๋อโอเค
อารมณ์อารมณ์นั้นค่ะ ใช่แล้วก็ฮามาจิก็คือเป็นคนธรรมดา
เป็นปลา
อันนั้นเป็นอะไรคะ
มันมันมันหลากหลายจังวะเรื่องเนี้ย
ปลาปลาฮามาจิอ๋อคือฮามาจิเป็นผู้หญิงแล้ว
ไม่ แล้ว
ตายตายก่อนแหละฮามาจิอะตาย
ก็
ไม่ไม่ตายค่ะไม่ตายไม่ตายแล้วน่ารักด้วยเส้นผู้หญิงเขาน่ารักมาก
ก่อนดูอ๋อไม่ตาย ไม่งั้น
เขาเซตตัวละครหลักออกมาสามตัวอย่างเงี้ยแล้วเขามีแบบ moment อะไรที่แบบผู้ชายแย่งผู้หญิงกันไหมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่มีค่ะจะเป็นปกป้องผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าเป็นผู้ชายสองคนห่วงเพื่อนคนนี้เหมือนเป็นแบบเพื่อนที่โตมาด้วยกัน
อ๋อ
จริงๆแล้วการที่มันจะต้องมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งในกลุ่มเพื่อให้รู้ว่ามันต้องมีคนที่เสียใจมันต้องมีคนที่ผิดหวังอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไม่แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่าเป็น บี แอล ไง
ใช่ไม่ใช่ บี แอล เรื่องนี้เป็นการแบบตามหาว่าใครมาโจมตีอะไร
เออ
คุณจำไว้เลยนะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นผู้ชายสองและผู้หญิงหนึ่ง
อย่างงี้
คุณจำไว้ว่าตัวละครผู้หญิงมีไว้ให้เสียใจเสมอ
แต่เรื่องนี้ไม่เสียใจค่ะเรื่องนี้ไม่เสียใจแต่ถ้าเกิดเป็นในนิยายมักจะเป็น
ถ้าเป็นถ้าถ้าสายนิยายมันจะไปทางนั้น
คือเอาโอเคมันอาจจะไม่ได้สายโชเนนจ๋าขนาดนั้นใช่ไหมแต่เพราะว่าตัวอาจารย์นักวาดแกคงมีลายเส้นอาจจะไม่ได้เหมือนพิมพ์นิยมฝั่งโชเนนแล้วกัน
ใช่
อืม
เออนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้คือมันไม่ได้มีความวายแต่คือมันจิ้นกันได้ง่ายมาก
จิ้นแบบพยายามไหมหรือว่าจิ้นแบบแค่รู้สึกว่าแค่มองปุ๊บรู้สึกปั๊บหรือว่า
ใช่
เรือ
ต้องพยายามนิดนึง
เรือแล่นไหม
สำหรับแปมด้วยแปมเป็นสายที่แบบโฟกัสเขาอยู่แล้วแปมเลยรู้สึกว่ามันจิ้นง่ายมากเหมือนเขาสร้างเรือมาให้เราแล้ว
อ๋อ
อ๋อเหรออ๋อคือมีเรือเลย
ใช่
มีเลยนะ
เมียอะไร
มีมีเรือเลย
<laughs>
แล้วเรือฝั่งผู้หญิงนั่นแล่นไหมหรือ
เฮ้ยฝั่งผู้หญิงแล่นค่ะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายด้วยอันนี้เป็นเรือพระราชทานแปมว่าเขาน่าจะแต่งมาให้
เฮ้ย เรือหลวงเออเขาเรียกเรือหลวง
เก่งเก่งเออเรือเรือหลวงเรือหลวง
เรือหลวง
ใช่อันนี้ก็คือมีความหลากหลายค่ะแล้วก็เนื้อเรื่องจะเป็นการแบบต่อสู้อีกนั่นแหละเป็นการรวมแก๊งด้วยแบบเดินทางไปแล้วก็มีคนมาร่วมแก๊งเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ครับ อ่ามีพรรคพวก
อ๋อมี
ใช
เพิ่ม
การแบบมา
่
feel วันพีซ
เออโชเนนเลยเออ
ใช่ น้องโซสุเกะคือเขาจะมีประเด็นที่ว่าเขาจะต้องหาวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของเขาที่หายไป
โอ้ยตามหาครึ่งหนึ่งของหัวใจ
และเท่ากับว่าน้องโซสุเกะก็จะมีสองคน
อุ้ย
แยกร่างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มีสองคน
เอีกคนนึงก็จะจะปกป้องทั้งสองคนนี้
ซึ่ง เขาจะปกป้องน้องชิโนะกันทั้งคู่
เบียดมากที่บอกเลย
ครับ
<laughs> มันจะเบียดเกินไป
เรื่องนี้สนุกอันนี้มีอนิเมะน่าจะมีสองซีซั่นแล้วนะ
ครับ ครับ แล้วมังงะฮะ จบแล้ว
อู้น่าจะยังนะคะแล้วก็มีหลายเล่มด้วยน่าจะเป็นสิบเล่มขึ้นไป
อู้ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สแปมแนะนำไปลองหาหากันดูนะครับ อาจจะเก่าหน่อย
ลายเส้นดี
พอฟังเนื้อเรื่องย่ออะไม่รู้สึกว่าคนทั่วไปไม่ได้แบบว่า
เออ โฟกัสเรื่องอย่างเงี้ย
เออโฟกัสเรื่องอะไรดูได้
เรื่องที่สามครับสแปมมา
เรื่อง Gakuen Babysitter ของสยามอินเตอร์ค่ะเอ
อ่าสยาม
เออ
อ
อินเตอร์คอมิกนะฮะ
อันนี้จะเป็นสายแบบเบาๆน่ารักเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลี้ยงเด็ก
อ่ะ
กุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเห รอ
Slice of Life
ในเรื่องเนี่ยเขาจะมีก้อนเด็กๆเต็มไปหมดเลยมีแต่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กนะ
แป๊บหนึ่งคุณเรียกมนุษย์ว่าเป็นก้อน
คืออาจารย์เขาจะวาดแบบ
เหมือนซีดอย่างเงี้ยเหรอเหมือนซีดอย่างเงี้ย
อาจารย์เขาวาดเด็กแบบกลมๆค่ะเขาจะวาดเด็กเป็นตัวแบบกลมๆน่ารักน่า
รอวันผ่า
อ่ะเดี๋ยวขึ้น insert
รัก พุงน้องจะแบบตุ้ยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาจะโชว์ให้
อ๋อมีรู้จักคนนึงกลมๆน่ารักตุ้ยๆเลย
อุ้ยอันนั้นตุ้ยเบอร์เริ่มเลยนะ
ใคร
<laughs> คุณรู้เหรอใคร
เป็นน้องด้วยเหรอคะ
เออเป็นน้องเป็นน้อง
น้องโอ๊ต
โอ๊ต
น้องโอ๊ตน้องโอ๊ต
ตุ้ยเลย
น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตคือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมาดังได้ใน Twitter เพราะว่าเขาจะเป็น feel ที่ตัวเอกเนี่ยตัวผู้ชายที่เป็นคนพี่นะคะเหมือนเขาเสียครอบครัวไปแล้วเขาต้องเลี้ยงน้องคนเดียว
อ๋อ
น้องผู้ชายที่แบบยังเล็กอยู่ประมาณสองขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผอ.โรงเรียนนึงเนี่ยเข้ามาช่วยมายื่นข้อเสนอว่า
อ๋อ อืม
จะช่วยดูแลทุกอย่างเลยแลกกับที่จะต้องไปอยู่ชมรมเลี้ยงเด็ก
โอเค
อ๋อ
ใช่
ในหัวผมไปเกวแล้ว
มีชมรมเลี้ยงเด็กด้วยเหรอ
ใช่เป็นชมรมเป็น babysitter อย่างเงี้ยค่ะ
เป็น feel feel nursery อย่างเงี้ยเหรออ๋
ใช่ เข้าไปดู
ฝึกเด็กมัธยมให้รู้การเลี้ยงเด็กให้เดาผมก็คงแบบอ่ะรู้วิธีชงนมหรือแบบเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะเอาจริงๆเรียนรู้ไว้ก็ดีนะเพราะว่าต้องบอกว่าบางทีมันแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้นะ
อ เออเหมือนเลี้ยงหลงเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออใช่ใช่
เนาะ
เลี้ยงเด็กของแบบลูกอาจารย์อะไรอย่างนี้ด้วยก็มีค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็มันจะเป็นความแบบดูผู้ชายเลี้ยงเด็กใช่
ส่วนมากถ้าเกิดจะนำเสนอมันจะนำเสนอเป็นแบบตลก
อืม
อืม
ซะส่วนใหญ่เป็น
อืม
comedy อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเห็น
อืม
ใช่
มุมกุ้งกิ๊กน่ารักเท่าไหร่
ผมผมนึกออกเรื่องเดียวก็เบลเซบับอ่ะ
เบลเซบับ <laughs> นี่นั่นก็เด็กผีเหลือเกิน
แต่อันเอออันนั้นไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
<laughs> เด็ก
พอเราดูแล้วเรารู้สึกแบบมันดึงสัญชาตญาณความเป็นแม่คือความที่เราเป็นผู้หญิงเวลาเราอ่านอะเราจะรู้สึกว่าเราเอ็นดูไปด้วยเราลุ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเคมีมันก็มีเพราะว่าก็จะมีเพื่อนของพี่ชายอะไรอย่าง
ครับ อ่า
ถ้าเทียบในความเป็นจริงของผู้ชมคือเราจะรู้สึกว่าผู้ชายที่ดูแลเด็กด้วยความเอ็นดูมันจะมีเคมีบางอย่างที่รู้สึกว่าอุ้ยน่าเอ็นดูทั้งเด็กทั้งตัวผู้ชายคนนั้นเหมือนกับผู้ชายเลี้ยงแมวอ่ะเราจะรู้สึกว่าผู้ชายเลี้ยงแมวดูเป็นคนที่แบบอุ้ยอบอุ่นจังดูเป็นพ่อที่ดี
อืม อ่าฮะ
คืออันเนี้ยจริงๆแปมแนะนำให้ผู้หญิงที่ไม่อ่านวายด้วยดีกว่าเป็นการ์ตูนที่เป็นโชโจคิดว่าถ้าเกิดผู้หญิงอ่านผู้หญิงจะรู้สึกงุ้ยงุ้ยเลยอะค่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องชอบวายก็ได้แต่คุณจะงุ้ยกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องที่แบบต้องโตไปด้วยกันช่วงเวลาที่แบบน้องป่วยหรือพี่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะมีฉากที่พี่ชายป่วยแล้วน้องร้องไห้แบบอยากเข้าไปอยู่ใกล้พี่อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ ต่อแต่ไปไม่ได้ติดหวัด
ใช่
อ่
อื
ก็จะ
า
ม
แบบมันจะเป็นความอบอุ่น
อันนี้คนละแนวเลยเมื่อกี้สองเรื่องแรกเครียด
ใช่
อืม
อันนี้ก็คือแบบเบาสมองเออ
อ่า comedy หน่อย
ใช่ค่ะ
มีเมียนเมะปะ
อนิเมะมีค่ะ
อ๋อมีเหมือนกันเออก็ลองไปหาหากัน
ใช่ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่อง Great Pretender ใน
เฮ้ยเรื่องนี้ผมดู
นี
ไม่เคยดูเลยเกี่ยวกับอะไร
่
ใน Netflix เป็นพวกแก๊งต้มตุ๋นไม่วายเลย
เห็นว่าเห็นว่า
แต่ผมพอเข้าใจว่าคือต้องบอกว่าตัวพระเอกอ่ะเขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้วแบบอ่ามันอารมณ์เหมือนเป็นนักต้มตุ๋นในญี่ปุ่นแต่มันดันไปเจอกับฝรั่งที่ชื่อโรรองแน่นอนอันเนี้ยผมไม่แปลกใจว่าคนมันจะจิ้นกันแต่ด้วยบทของตัวโรลองอ่ะมันคือออกแนวเสือผู้หญิงเลยคือใช้ชีวิตเฮลๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเกิดเป็นแบบสายนิยายอย่างดิฉันอย่างเงี้ยถ้าเกิดไอ้พวกเสือผู้หญิงเนี่ย
อ่า
ตัวดี
เหรอ
มันจะไปจบที่ใครบางคนที่ทำให้เขาหยุดได้
อุ้ย
แล้วในบทตัวน้องญี่ปุ่นก็เป็นน้องเอดามะเมะปะเป็นหนุ่ม
จริง
virgin ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยคุณเสือผู้หญิงอะบรรดาแบบอุ้ยผู้หญิงเนี่ยเสร็จมาแล้วทั่วราชอาณาจักรพอมาเจอกับผู้ชายคนนี้หรือคนคนเนี้ยเขาจะหยุดอยู่ดีๆเขาก็จะรู้สึกว่าฉันอยากหยุดฉันไม่อยากทำตัวเสเพลอีกแล้ว
เออ ครับ อุ้ยกูเริ่มคิดแล้วเนี่ยเพราะ ยังดูไม่จบทุกตอนแต่แบบประมาณว่าเออเหมือนในตัวโรลองเนี่ยคือมันอารมณ์เหมือนมันเป็นนักต้มตุ๋นที่เก่งกว่าแล้วแบบมันมีกงมีแก๊งของมันอะ
เออ
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันไปถูกใจพระเอก
ดูไม่ออกจริงเหรอ
ก็ตอนแรกไม่ได้คิดอย่าง นั้นไง
I can show you the world
You the world
ไม่แต่ในเรื่องอะมันมีตัวละครผู้หญิงอีกคนนึงได้
ก็มีให้รู้ว่าโลกนี้มีผู้หญิง
ไม่ มันดู
อ๋อไม่เดี๋ยวมีส่วนร่วมเยอะเลยค่ะผู้หญิง
เออนั่นแหละมันดูแบบน่าจะคู่กับพระเอกชอบกลน่ะ
คนไหนคะผมสั้นหรือผมชมพู
ผมสั้นนั่นแหละผมสั้น
คนคนไหนคะจะไปตบ
ผมสั้นมาคิดว่าน่าจะคู่กับน้องเอดามะเมะมากกว่า
เออใช่เพราะว่าผมดูมามันมันมันมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่เรื่องนี้สนุกนะเพราะว่าแกเรื่องอ่ะก็คือเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋นแล้วพยายามไปหลอกเอาเงินกับคนรวยที่แบบไม่ดี
feel feel โรบินฮูด
เออ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เขาจะมีใช้ภาพสื่อแล้วกันค่ะ
อ่า
จะมีฉากที่เราลองมองน้องเอ่อเอดามะเมะแล้ว
อืม เฮ้ย
แม่แม่
<laughs> ขอโทษ
เฮ้ยมีด้วยเหรอวะ
แม่แม่แม่
เกียร์กับเกียร์กระปุก
แม่
ใช่
อะนะ
บนรถเขาไงคะ
คุณเห็นคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ขอ ขอโทษผมนึกฉากนั้นออกแต่ผมไม่ทันสังเกตเอ๊ะตอนนั่งรถไปสนามบินจากญี่ปุ่นหรือตอนอยู่อเมริกาแล้ว
อเมริกาค่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
มีค่ะ
แรกๆก็คือมันมีพระเอกนั่งตามไอ้โรลองเพราะเหมือนมันจับได้ว่าโรลองอะหลอกมันแล้วก็ตามขึ้นแท็กซี่แล้วมันก็ตามขึ้นสนามบินไปอเมริกาจากญี่ปุ่นน่ะแล้วตอนถึงอเมริกาโรลองมันก็ขับรถแล้วพระเอกก็นั่งตามไปอีกแต่ผมนึกไม่ออกพี่ฉากด้วยคุณเฮ้ยต้องกลับไปดูแล้วว่ะ
เออ อืม หรอแล้วมึงจะจอยไหมล่ะ
ต้องบอกว่าผมไม่สังเกตจริงว่ะ
เป็นเรื่องปกติของจินตนาการสาววายนะต้องบอกตรงๆคือไอ้เรื่องของการจิ้นเอยไอ้เรื่องของการแบบสังเกตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ เป็นฮาคิเฉพาะพวกคุณน่ะ
หากินการสังเกต
เออ
เอาจริงๆต่อให้แบบเขาเดินผ่านหน้ากัน
ครับ
แล้วมีการมองกันแบบแค่เนี้ยแล้วถ้าเกิดคนทั่วไปมองก็อาจจะมองว่าเอ๊ะตัวละครมันมีการมันสงสัยอะไรหรือเปล่าวะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบหัวใจจะวายอย่างดิฉันหรือแบบน้องชะแปมเงี้ย
อ่าอ่า ครับ อืม
ถูกสเปคแน่
ก็จะรู้ว่าอืมจ้องอยู่
ชอบแหละ
โอเคก็เรื่องนี้
อืม
Great Pretender นะครับมีใน Netflix ต้องดูใน Netflix เท่านั้นนะครับ
เป็น original ของ Netflix เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มีแปลไทยไหมคะใน Netflix
มีภาคไทยด้วยครับ
อ้อเหรอจริง
ใช่เราจะข้ามไปอีก step แล้วนะ
ใช่
จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เข้าสู่สาย บี แอล ของจริง ไม่ใช่จิ้นแล้วค่ะ
อันนี้ Boy Love เลยก็
อืม
ใช่ค่ะ
คือ จั่วมาว่าแบบโอเครักกัน
เขารักกันเอ
แน่ๆ
ใช่ค่ะ
อ
เออ
ก็เรื่องแรกที่แปมเลือกมาเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ดังมากๆในญี่ปุ่นและดังมากๆในไทยตอนนี้นะคะกับ
อ่า
ครับ
ดากาเลไตโอโตโกอิจิอินิโอโดซาเลเตอิมัสของอาจารย์ฮาชิโกะซากุราบิ
ไอ้ร้องร้องเพลงเหรอ เราร้องเพลงหรือเปล่ามันเนื้อท่อนเหรอเกิน
เออละ
มีชื่อไทยด้วยนะคะว่า
อ่าว่ามา
รู้ตัวอีกทีก็ตกเป็นของผู้ชายอันดับหนึ่งที่สาวๆอยากให้กอดไปเสียแล้ว ก็เป็นของฟีนิกซ์นะคะ
โอ้โหฟินิกซ์
แน่นอน อันนี้เป็นเกี่ยวกับนักแสดงวงการนักแสดง
อ๋
อ่
ค่ะ
อ
า
คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบมีการจัดอันดับโหวตกันว่าแบบหล่อที่สุดอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็
อ่าอ่าอ่า
เออ
จะเป็นแบบที่สาวๆอยากให้มากอดมากที่สุด
เอ
อ
อ่า
ื
อ
ม
แล้วอันดับที่สองเนี่ยดันตกอยู่ในอ้อมกอดของอันดับที่หนึ่ง หลักๆเลยที่อึ้มหัวใจของสาววายมาก
ยังไง
เพราะว่าเป็นเมะหมา
<laughs>
หึ
เมะหมานะคะ จะเป็นคำเรียกของเมะที่แบบชอบทำยิ้มแบบเหมือนใจดีเหมือนหมาแบบหมาลาบราดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นเป็นสาย furry ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
นะ
ค่ะจะเป็นแบบอารมณ์แบบใจดี
no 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 no
friendly ยิ้มง่าย กระดิกหางมาหาอะไรอย่างเงี้ย พี่โมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตาลำไยอ่ะเห็นแล้วแบบรู้สึกวิงวิง
ใช่ จะไปมีปีกแบบนางฟ้าโผล่มาดูเป็นแบบเทพบุตร
อันนี้คือหมายถึงตัว อันดับสอง
ไออันดับหนึ่งค่ะเป็นเมะ
อ๋ออันดับหนึ่งเป็นเป็นอย่างนั้น
เออ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นเคะเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนลูกแมวที่แบบไม่ค่อยพูดแบบนิ่งๆ
อืมซึนซึน
ใช่ซึนๆ นิ่งๆแบบ
โอ้ยเหมือนพี่กับชาโม่เลย <laughs> อ๋อไม่เหมือนดีกว่า
ไปรักกันได้ไงอ่ะ
ก็ถ่ายหนังเรื่องเดียวกัน แล้วก็แบบมี
อ๋อไปเล่นละครอะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่แล้วก็แบบฝ่ายเคะเนี่ยเขาเมาค่ะ แล้วก็แบบแต่ว่ายังไม่ได้
ครับแล้ว
ก็พี่ยังไม่ได้พูดเลยเลย
อ๋อ
พี่ยังไม่ได้พูดเลยเลยแป๊ม
เขาแค่ตกเตียงแล้วเขาก็คิดว่าเขา
อ๋อมีการเจ็บเจ็บ
ใช่อะไรอย่างนั้น
เพอเจอไปหน่อย
<chuckles>
ดูหนังเยอะ
แต่ว่าเป็นว่าเนื้อเรื่องมันแบบสนุกมากแล้วก็มีพระเอกเขาเป็นคนที่แบบยิ้มกับคนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เขาห่วง
อืม
ถ้าเกิดใครมายุ่งนิดหน่อยเขาจะชอบโยนลูกอมเข้าปากแล้วเคี้ยวให้ดังแบบ <grunts> แบบโกรธอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ว่าต้องเข้าใจนะว่า
ใช่
character ที่มันมักจะเป็น character ขั้วตรงข้ามคนนึงดูสดใสเหลือเกินหรือเป็น
ใช่
ครับ
พระอาทิตย์อีกคนนึงจะนิ่งๆเหมือนตอนกลางคืน
คอนทราสต์
เออมันจะเป็นความขั้วตรงข้ามที่พอมาเจอกันปุ๊บแบบมันจะรู้สึกว่าโอ้ยความรักเขาดูช่างแบบเหมือนเป็นแบบจักรวาลของฉันเหลือเกินประมาณนั้น
หัวทองกับหัวดำนะคะถ้าเกิดคุณเป็นสายวายคุณจะรู้เลยค่ะว่ามัน
อ่า ครับ อันนี้คือประกาศชัดเจนว่า วาย boy love เลยมีนักแสดงหญิงมาเกี่ยวพันอะไรด้วยไหม
ใช่ ยังไม่มีนะคะ อันนี้ยังเป็น
โอ้โหแสดงว่าเรื่องนี้นี่คือมาแบบ
ใช่ เป็นวายแบบวายจริง
คือ
ก็
เลยค่ะ
มาถึง
คือเป็นเกาะผู้ชายถ้าเกิดเป็นวันพีซก็เป็นเกาะผู้ชาย
เรือในเรื่องนี้นี่คือมาถึงเป็นเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่บูดอันเริ่มปูนปูนไม่
ใช่
<laughs>
มีเรืออะไรมาชน
แล้ว
เออ
เลยทั้งสิ้น
ก็เรื่องนี้
ไม่มี
สิบแปด บวกนะคะ ต้องใช้บัตรประชาชนในการซื้อนะคะ
โอ้ อ่า
เด็กๆทุกคนแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า
อ๋อ
คือถ้าเกิดพูดถึงมังงะทั่วไปตอนเนี้ย
อืม
อืม
เราต้องยกให้อิเซไกอิเซ
อ่
อ่ะ
ไกมาแรง
ามันกำลัง
แนวต่าง
มาก
มากำลัง
โลก
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดย้ายมาฝั่ง
มา
บี แอล เนี่ย บอกเลยว่า Omega Verse มาแรงมากๆนะคะ
คืออะไรอ่ะ
Omega Verse เนี่ย เป็น verse ที่เข้ามาจากตะวันตก ที่จะมีการเอาฝูงของ หมาป่าเข้ามา
อ๋อพวก werewolf
ใช่ค่ะ ก็จะมีการจัดอันดับขั้นแบบอัลฟา
อ๋อนึกออก
อัลฟา เบต้า โอเมก้า
อ่าอ่าอ่า
นึกออกนึกออกนึกออก
ใช่
เข้าใจ
อ่าอ่า
มีการจัดชนชั้นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่านี่เลยตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ
feel feel X-Men
อ๋อเล่มนี้เลย
Remnant Kemono Hito Omega Verse ค่ะ
ขอขออนุญาตนะฮะอันนี้มีแปลไทยนะครับชื่อภาษาไทยเสี่ยวอุ้ยคำนี้จริงเลยเหรอขอโทษอ่านออกอากาศได้เหรอ
ไหน ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
<laughs>
มันจะไปซักเท่าไหร่ชิ
อ๋อ
เซี่ยวอ๋อ
ผมไม่เห็นไม้โท
เซี่ยวโว้ย
เสี้ยวรักสัตว์อสูร
โมอ่านว่าเสี่ยวรัก
อันนี้ของสำนักพิมพ์ First Love นะครับผมถูกลิขสิทธิ์นะครับ ระบุเลย สิบแปด ปีขึ้นไป โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีหน้าสีข้างในอยู่ หนึ่งแผ่นถ้วน ปกนอกปกในไม่เหมือนกันนะครับ แต่กระดาษดูอะไรพรีเมียมเลย โอเค
<laughs> Omegaverse เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นสาย furry นะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นขนจะต้องมีความเป็นสัตว์ป่าจริงๆ ปกติใน verse เนี้ยก็จะเป็นคนปกติเหมือนเราทั่วไป
อืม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 
ใช่
อันนี้นะครับก็คือจากปกเนี่ยจะเป็นคนธรรมดากับตัวที่เป็น werewolf เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเล่มสามนะคะ
ขอดูหน่อย
จริงๆปามีครบทั้งสามเล่มเลย
อันนี้สนุกยังไงครับเรื่องนี้
ก็มันเป็นเรื่องของ Omegaverse ที่ดังมากๆ
Omegaverse หรือว่าจักรวาลเทือกๆเนี้ยคือมันมีหลายเรื่อง
มีหลายเรื่องแล้วก็สามารถเปลี่ยนข้อจำกัดใน verse ไปได้เรื่อยๆด้วยไม่ได้จำกัดว่าอัลฟาจะต้องยิ่งใหญ่เหนือกว่าโอเมก้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแล้วแต่ว่าคนแต่งเนี่ยจะปรับยังไง แต่ที่แน่ๆมันจะต้องมีอัลฟาเบต้าโอเมก้าเป็นการจัด
อ่า
อืม
ลำดับขั้นสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าสายที่ชอบ furry หมาแมวอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบ
อืม
แต่ใครที่ไม่ชอบก็แปมคิดว่าข้ามไปได้เลย
ครับ
เพราะว่าจะมีฉากที่ค่อนข้างชัดเจน
ผมเห็นแล้ว
อยู่เหมือนกัน มันจะมีการเล่นเรื่องชนชั้นค่อนข้างเยอะค่ะ ทำไมโอเมก้าถึงต้องแบบถูก treat อย่างนี้ ต้องต่างถูกประณามมาข่มเหงอะไร
อ
อ่
ขนาดนั้นใช่
ื
า
ม
ค่ะ ก็จะมีเส้นเรื่องของมัน แล้วก็จะมีความเป็นพีเรียดนิดนึงด้วย
แล้วแล้วคนที่เป็นมนุษย์อันนั้นคือเขาอยู่ในฐานะอะไรยังไง
อันนี้เป็นน้องดาโตะนะคะเป็นโอเมก้าค่ะ
ครับ
แล้ว
อ๋อ คือเขาเป็น werewolf เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ น้องเป็นคนเลยค่ะ
อ๋อ เป็นมนุษย์ปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วหมาป่า
แล้วเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ไม่มีการที่จะกลายร่างเป็นมนุษย์นะคะ นี่คือเป็นหมาป่ากับคนเลย
แต่ยืนสองขาไปเลย
ใช่เป็นยุคที่มี beast เป็นคน
ก็เกิดเป็น set up จากวันประมาณนี้แหละ
ก็สนุกนะคะ ไปหาอ่านได้ดังมากๆที่ญี่ปุ่นแล้วก็ดังมากๆในไทยนะคะ
ครับ ร้อยแปดสิบบาท เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
แต่ยุคกลางเนาะ พีเรียด
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ
และต่อไปเรื่องสุดท้ายของแปมก็คือเรื่อง Given ค่ะ ของอาจารย์นัตสึกิคิสุค่ะ
อ่า
Given
ใช่ มีลงใน Netflix ที่ญี่ปุ่นด้วย แต่ว่ารอให้เข้าไทยอยู่เอา
ไทยไม่มีเหรอ
เป็น
เข้าไทยหน่อยนะคะ
เป็นอนิเมะ
ใช่ เป็นอนิเมะแล้วก็มีมังงะด้วย
อ๋อ
อาจารย์นักวาดเนี่ยเขาดังมาจากการวาดโดจินของด้อมอื่นด้วย อย่างไปมารู้จักอาจารย์มาจากด้อมไฮคิวนะคะ
อ่า
อื
อ๋อ
ใช
ม
คู่ตบฟ้าประทาน
่ แล้วอาจารย์ก็มามีผลงานเรื่องนี้ที่ดังเป็นพลุแตกเลย เป็นเรื่องที่ไม่ได้เน้นฉาก H เลยสักนิดหนึ่ง ใครที่แบบกังวลว่าไม่ชอบอ่าน บี แอล ที่มีฉากแบบนั้นจ๋าๆอย่างพี่มายอย่างนี้ก็ใช่
อ่าอ่า
เวลาอ่านนี้เรารู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
ก็แนะนำเรื่องนี้เลยเพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรี
ไปกอดอกหน้าชั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เครื่องดนตรีค่ะเครื่องดนตรี
อ๋อดน ดนตรี
เรื่องโดนตีเหรอโม่
ดนตรี
ก็น้องกระดกลิ้นไม่ชัด
เครื่องดนตรีค่ะ จะเป็นการแบบ
เออ
form band ขึ้นมา แต่ว่า
เบก
เออ
มี trigger warning ก็คือจะเป็น suicide นะคะ จะมีเกี่ยวกับเรื่องซึมเศร้าฆ่าตัวตายในเรื่อง สำหรับใครที่
เอา
trigger เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ข้ามไปเลยนะคะ อย่าอ่านเรื่องนี้นะคะ
อ่า
ก็จะมีเน้นเกี่ยวกับเรื่องซีนอารมณ์หรือว่าประเด็นที่ค่อนข้างหนัก
อืม
มากๆ
ดราม่าชีปัญหาชีวิตอะไรเรื่องเรื่องนี้
ใช่ ถ้าเกิดสาววายเนี่ยบอกเลยว่าตรงเนี้ยตับแตกนิดนึงคือใคร
อ๋อ
โอ้
จะต้องมีร้องไห้แน่นอน
ปวดตับเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แปมเองก็ดูไม่ไหว คือแปมอ่านไปได้แค่สองเล่มอะไรเงี้ย คือต้องพักแล้ว เพราะว่าเอ่อแปมไม่ค่อยชอบประเด็นเรื่องที่แบบมีการมีคนนึงตายอะไรอย่างงี้
อืม
นี่นี่ไม่ได้เลยนี่เป็นคนที่แบบคือเหมือนกับว่าชีวิตเราเครียดจากที่อื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอ่านอะไรที่มันแบบ
อ่า
ใช่แต่ว่า
บันเทิงที่มันแบบไม่ได้เครียด
เรื่องนี้ก็จะเป็นความแบบก้าวผ่านความ
สูญเสียอะไรพวกนี้
ใช่ความสูญเสียแบบก้าวข้ามมันไปให้ได้อะไรเงี้ยหลังจากที่ก้าวข้ามผ่านไปมันก็จะ
อืมอืมอืม
อ่า
มีความแบบสวยงามรออยู่
โอเค ต้องบอกเสริมน้องสแปมอย่างนี้ว่าถึงแม้ว่าตัวเรื่องมันจะมีความ dark ความตับแตกปวดตับอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าตัวเรื่องอ่ะการดำเนินเรื่องหรือว่าบทบ่งบทบาทอะไรจริงๆคือถือว่าเป็นการ์ตูนที่คุณภาพอยู่
ใช่เป็นการให้ข้อคิดแล้วก็
เออ ครับ
ช่วยเหลือคนที่มองในมุมที่แบบยังลบอยู่ด้วยว่า เออให้มองบวกขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่ดนตรีมากๆนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องเพลงมากๆ เพราะว่าก็จะมีวงของอนิเมะเรื่องนี้อยู่ใน Spotify อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
โอ
อ๋อมีเพลงให้ฟังด้วย
้
ใช่ค่ะ
ก็คือมี โอเอส ที อยู่ใน Spotify เลย
ใช่ สามารถเข้าไปฟังกันได้
ตัวเอก
ตัวเอกมาฟูยุจัง
ครับ จะจัง
ค่ะ <laughs> มาฟูยุค่ะ <laughs> เล่นกีตาร์ค่ะ
ครับ เล่นกีตาร์
อ่า
ใช่แล้วก็จริงๆจริงๆ
และอีกคนหนึ่ง
อังกะลุงค่ะ
วงอะไรเนี่ย
เขาจะกลายเป็นนักร้องด้วย แต่ว่าก็หลักๆของเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับดนตรีนั่นแหละค่ะ ใครที่แบบเป็นสายเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเลย เพราะเขาจะมีเพลงของต่างชาติเข้ามาอยู่ในเรื่องด้วย Arctic Monkey อะไรอย่างเงี้ย
อืม
กูเท่ากับว่าอาจารย์คนเขียนนี่แกทำการบ้านพอสมควร
นั่นแหละ
เขาอาจจะชอบชื่นชอบในการแบบเพลงอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
เลยนะ เออ
ใช่แล้วยิ่งแบบที่ญี่ปุ่นเขาจะมี live house
เออ Lighthouse เยอะ ใช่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 เออ
ใช่ ก็ดีค่ะ เป็นอีกเรื่องที่แนะนำสำหรับใครที่ไม่ได้เน้น บี แอล จ๋าเกินไป
ผมผมว่ามันทรงเบคแต่มี
อ่า
บี แอล แต่มันเข้มข้นดราม่าหนัก
เพราะเบคมันคือ
ใช่
ๆเออ
การตามหาความฝันปะมันจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
ใช่ เออ แต่นี่มันอารมณ์เหมือนการฝ่าฟัน
ปัญหาชีวิต
อืม
เออกับเรื่องของราวของวงดนตรีอะไรประมาณนี้
ใดๆ อืม
แต่สนุกใช่ไหมยืนยัน
ใช่ สนุกค่ะ สนุกจริงๆ
ครับ โอเคนะครับ วันนี้หูแนะนำมาหลายเรื่องนะครับ ก็ point จริงๆก็คืออยากจะให้รู้ว่าบางเรื่องเนี่ยมันจะชูเลยว่าเป็น บี แอล แต่จริงๆนะฮะหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝั่งโชเนนอะ
อืม
บี แอล หลายๆเรื่องที่ผมผมผมกล้าพูดเลยนะว่าเนื้อเรื่องดีแบบดีมาก ดีจนชนิดที่ว่าบางทีเราเราไม่ใช่สายเนี่ยแต่เรามองข้ามเรื่อง บี แอล ไปแล้วเราก็เฮ้ยสนุกกับมันได้ว่ะ
อืม
เออมันมีอยู่จริงนะครับผมต้องบอกว่ามันจริงๆมันยังมีอะไรดีๆอีกเยอะให้เราแบบไปอ่านไปเสพกัน
อืม
เออนะครับแล้วก็มีหลายแนวด้วยอย่างวันนี้ที่น้องสแปมมาแนะนำว่าบางเรื่องมันก็ไม่ได้แบบโจ๋งครึ่มขนาดนั้นเออ่เพราะว่าพี่มายก็ไม่ได้อ่านถ้าเป็นโจ๋งครึ่มเนาะเออ
ใช่ ใช
ส่วนตัวเป็นคนไม่ได้อ่านเรื่องเดียวที่อ่านในชีวิตเลยก็คือ Innocent Romantica ก็การ์ตูนเก่า
ใช่
อ่า
มากเป็นแบบ
เก่ามาก
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องกับการฝ่าฟันแบบพิสูจน์ทั้งความรักทั้งการใช้ชีวิตเอ่ย
อ่า
มีหลายคู่ด้วย
มุมมองต่างๆถ้าเกิดเป็นการ์ตูนที่เป็นเมะที่ดูจริงจังเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้โจ่งครึ่มเพราะมันคือเรื่อง
ครับ
Yuri on Ice
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าเป็น
ที่มันก็ไม่ได้บอกว่าเขารักกันเขา
ใช
เออ
แต่ว่ามัน่มีการแสดงออกบางอย่างที่เป็น symbolic ซะมากกว่า
อืมเป็นอีกหนึ่งครั้งกับการเปิดโลกนะครับผมกับการ์ตูนสาย
อ่า
บี แอล หรือว่า Boy Love นะฮะไม่ได้อยากจะให้มองว่าแบบมันน่ากลัวอะไรกันขนาดนั้น
เอ้ยคือจริงๆนะ เพื่อนแปมอะเคยถามเลยว่าแบบ
<laughs> ครับ
แปมการ์ตูนเรื่องเนี้ยน่ากลัวปะวะ
เพื่อนผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม
ผู้ชาย
อ่าผู้ชายถาม
แบบก็ต้องย้อนถามก่อนว่าเวลาอ่านการ์ตูนปกติเลยอะการ์ตูนทั่วไปที่แกมีในบ้านอะแกกลัวปะที่แบบคู่ชายหญิงเขารักกันกลัวไหม
อืม อืม
ไม่กลัว แล้วทำไมถึงมองว่าเป็นชายชายถึงน่ากลัว
คือถ้าเป็นในมุมมองของมายนะมายก็จะบอกเมมติว่าคือมายจะมีน้องที่เป็นน้องผู้ชายแท้ๆนี่แหละ
อ่า ครับ
แล้วเขาก็อ่านการ์ตูนคือเขาใช้คำว่าอ่านได้โฟกัสที่เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดอะไรมันเลยจะบอกคุณผู้ชมแล้วก็บอกทุกๆคนว่าคุณเปิดใจให้กับมันแค่ไหน
อืม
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 ถ้าสำหรับตัวคุณเองแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราไม่ joy ไม่ว่าเลยเพราะว่าสำหรับมายอ่ะมายก็ไม่ได้ joy กับการ์ตูนทุกเรื่องบนโลก
ครับ
อย่างเช่นบากิที่มันสู้แบบผู้ชายจ๋าๆงั้นอ่ะมายเองก็อ่านไม่ไหว
เอออ่าอ่า
<laughs> อา
อะไรหรือว่าเบอร์เซิร์กที่มันมีความแบบโหผู้ชายแมนๆเลยมายเองก็ไม่อ่านไม่ไหวแต่อ่านไม่ไหวไม่ได้หมายความว่ามันดีหรือไม่ดี
อา
ใช่ใช่
ครับ
ก็คือเลยบอกว่าสำหรับตัวเราเองเรา open กับมันแค่ไหน
อืม
ถ้าเกิดเรา open มากแล้วเราสามารถอ่านมันได้แบบโชเนนมายเป็นสายโชเนนมายชอบมากเลยถึงมันจะมีความเป็นผู้ชายจ๋าแต่มันโชเนนอ่ะมันสนุก
อืม ครับ
มันโอเคเลยเราก็โอเค
อืม
มันก็จอยได้ไปถามตัวเองกันก่อนว่าคุณ
เออ
open แล้วอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะซึมซับศิลปะแนวนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับ เออ
อืม
อืม
นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ใครอยากแนะนำเรื่องไหนที่มันแบบ อ่า มาทรงๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่จริง
เพื่อนไม่จริง
เออ
เออ หรือว่าแบบ อุ๊ย บี แอล จ๋าๆไปเลยเพราะเอาเอา
หรือว่าเขารักกัน
ใช่นะครับ อย่าลืมว่าเอาจริงๆ คือทุกวันนี้เราต้องเปิดใจ
ถ้าเกิดเทียบในวงการบันเทิงอ่าซีรีส์เอ่ยนิยายเอ่ยวงการวายอ่ะเป็นอีกหนึ่งวงการที่รันเม็ดเงินได้เยอะมากเลยนะเพราะว่าคนที่เขามีกำลังจ่ายก็คือผู้หญิง
ครับ โอ้โห ต้องต้องบอกว่า ผมไปเดินงานหนังสือบางงานคือแบบที่แบบขายดีอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม อืม
ยืนซื้อยืนเลือกกันนี่คือนี่แหละ บี แอล นี่แหละ
ใช่แบบ
ซื้อนิยายแปมกันด้วยนะคะ
เออ จะบอกเลยไหมล่ะนามปากกาชื่ออะไร
ก็คือก็คือชื่อเรื่องว่า
พี่มาหยุด
เออ
<laughs> เอาจริงๆนะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่มายชอบมากเลยแล้วก็มายก็รอ box set ที่งานหนังสือเพื่อไปซื้อให้นักเขียนเขามาเซ็น
ครับ
เซ็นให้
ให้เหมือนกันอืม
โอ้ เออ ยังไงก็พบกันใหม่นะฮะ วันศุกร์หน้ากับ โอ เอส ฟาย Day จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ โอเคฮะ
จ้ะ
วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ สัปดาห์หน้า วันนี้ สวัสดีครับเรื่องนี้ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ก็ เนอะ
แต่ถ้าเกิดสำหรับวายอันเนี้ยเบามาก
นี่เบาแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่ามีฉากนั้นแค่ท้ายเล่มแค่ซีนเดียวเองนะ
ไม่แต่เล่มอื่นไง
เฮ้
เออ แต่เล่มอื่นมันก็ไอ้นี่กันอีกป่ะ
แต่หมาป่าเท่ดีจัง
ใช่กล้ามเนื้อเขาสุดยอด
เออใจกำเลยวะ
อ่ะ